ประเด็นคือนางอะไปขอพรใช่ไหมนางก็ขอเรื่องของงานนี่แหละคือชีวิตนางอะเรียกได้ว่าอาภัพเลยนะ งานโอเคตอนนี้คือชีวิตเสถียรมาก
มามูมาเล่า
บอกก่อนว่าพระพิฆเนศเนี่ยก็จะมีหลายที่เนาะแต่ว่าที่เราแบบ search หรือเราเห็นดังๆเลยเนี่ยก็คือเนาะสี่แยกห้วยขวางเนี่ยก็คือแบบว่าพระพิฆเนศคนไปเยอะมากทั้งคนจีนคนไทยคนต่างชาติไปเยอะมากเราก็เป็นสายเราอยู่ดวงD เนาะเราก็เป็นสายมูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการไปมูต่างๆเนี่ยเราก็ต้องไปอยู่แล้วพระพิฆเนศไปมานานแล้วที่ห้วยขวางหลักๆเลยเนี่ยพระพิฆเนศเขาก็จะไปขอเรื่องของความสำเร็จขอเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้กันเนาะ
ค่ะ
การไปมูที่ห้วยขวางก็ไม่ได้ยากนะคะเขาก็จะมี pattern ให้เลย มีแบบชุดบูชาต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบเหมือนกับว่าบทสวดคำขอพรต่างๆแล้วแต่ว่าเราจะ
อืม
advance ขนาดไหนก็ประมาณนี้ก็ไปได้สะดวกค่ะหลักๆก็คือเทพเขาจะขอพรเขาจะเน้นไปว่าขอพรขอหนึ่งข้อขอให้ชัดๆเราอยากได้อะไรเราระบุไปเลยให้ชัดๆวันเวลาให้ชัดๆแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือไม่บนเนาะ
ค่ะ อืม อืม อ่า
แล้วก็เราจะเห็นว่าองค์พ่อพิฆเนศนะคะก็จะมีบริวารนะคะก็คือหนูมุสิกะนะคะทีเนี้ย ถ้าใครไปห้วยขวางเนี่ยจะมีหนูอยู่ตัวหนึ่งที่แบบโดดเด่นมากตัวใหญ่มากสวยงามอลังการมากแล้วก็จะมีแบบว่าสร้อยไข่มุกสร้อยอะไรแบบคือเรียกได้ว่าซูเปอร์สตาร์ละกัน
อ่า
ถ้าเกิดพอไปไหว้องค์พ่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเราจะต้องไปกระซิบข้างหูหนูและเอามือปิดไว้แล้วเราก็บอกพอบอกขอสิ่งที่เราขอไว้แล้วหนูเนี่ยก็จะแบบไปนำเรียน
ค่ะ นำเรียนนะ
แบบว่าแจ้งสารส่งให้
อ่า
แล้วก็จะได้รับต่างๆมีความเชื่อณแบบนั้นทีนี้เนี่ยคนต่อคิวเยอะมากหนูตัวนั้นน่ะ พี่กับเพื่อนเนี่ยด้วยความที่เป็นคนแบบ คือเป็นสไตล์แบบก็อยากมูแต่ก็คือก็ขี้เกียจต่อคิวอ่ะประเด็นคือนางอ่ะไปขอพรใช่ไหมนางก็ขอเรื่องของงานนี่แหละคือชีวิตนางอ่ะเรียกได้ว่าอาภัพเลยนะ
อ่าอ่า อ่า
คือช่วงนั้นอ่ะคืออาภัพเลยคืองานไม่ค่อยมีนู่นนี่นั่นแล้วทีนี้นางก็เลยขอพรว่าอยากให้แบบเหมือนแบบได้งานที่ดีได้งานที่มั่นคงแบบได้งานที่มั่นคงจริงๆแบบรายได้
อุ้ย อืม
cover กับทุกอย่าง
ค่ะ
นางก็ขอให้แบบสำเร็จภายในประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้ปุ๊บเนี่ยด้วยความที่นางก็อยากจะกระซิบหูหนูแต่นางหันแถวไปปุ๊บโอ้โหเยอะมากนางก็เลยไปเจอหนูตัวหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นภาพ
อืม
insert ให้นะคะ
อ่าค่ะ
คือหนูตัวนี้จะอยู่ฝั่งแบบ ว่าด้านหลังตรงขาตรง
ค่ะ
ขาขององค์พ่อ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหนูตัวเล็กมากคือเป็นหนูตัวเล็กๆแล้วตอนนั้นที่ไปอะนะคือ เป็นหนูตัวเล็กแต่ว่าอยู่ติดองค์พ่อ
อืม
แต่เป็นแบบไม่โดดเด่นเลยอยู่ด้านหลังแล้วแบบแล้วโดนพวงมาลัยอะทับเอาไว้อีกทีนึงแบบคือไม่เด่นคือองค์นั้นคือตัวนั้นจะเด่นกว่า
อืม ตัวนั้นจะเด่นกว่า
ทีเนี้ยนางก็เลยแบบด้วยความแบบเอ้ยกูทำไงดีอ่ะกูก็อยากกระซิบนางก็เลยกระซิบตัวนี้
อ่า
เพราะนาง บอกว่ารัดคิวให้หนูหน่อยนะคะ
เอ้ย
นางก็เลยกระซิบตัวนี้
ค่ะ
ความบังเอิญก็คือว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ
นางได้งานที่แบบ ปังมาก
ก็คืองาน
คือ งานอะคือแบบคืองานเข้าแล้วแบบงานดีมากคือแบบว่างานโอเคตอนนี้คือชีวิตเสถียรมากนางก็เลยตั้งใจว่าในทุกเดือนอะนางก็จะไปไหว้ทีเนี้ยฉันก็เลยด้วยความที่แบบ
อื ม
อ่ะอีนี่ได้ฉันก็เลยไปเหมือนกัน
อืม
ก็เลย ก็คือ step ของการไหว้คือศาลเขาก็มีอยู่แล้วเนาะเขาก็มีเราก็จ่ายตังไปแล้วก็ทำบุญนู่นนี่นั่นเขาก็จะมีชุดมาให้แต่ละถ้าเราอยากจะ
ค่ะ
option เสริมอย่างของเพื่อนฉันเนี่ยนางจะใช้นมที่เป็นแบบว่าเหมือนนมธัญพืช
อ่า
กั บแบบว่าเหมือนขนมธัญพืชอ่ะ
ค่ะ
แบบเหมือนอารมณ์แบบพวกกราโนล่าพวกอะไรอย่างเงี้ยคือก็แล้วแต่ว่าเราจะ
ค่ะ
ให้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปก็คือเขาจะมีถาดให้เราเรียงเราก็จัดแจงแล้วก็สวดมนต์ทีนี้เขาก็ขอพรเวลาขอพรอ่ะเราอันแรกคือเราขอก่อน เราขอแล้วก็มองไปที่แบบ องค์พ่อพระพิฆเนศ
ค่ะ
พอเรามองไปปุ๊บเราก็ขอเสร็จสรรพปุ๊บเราก็ถวายนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาหนูตัวนั้นแต่ทีเนี้ย ด้วยความที่พวงมาลัยมันจะสุมๆอยู่เนาะ
อ่าอ่าอ่า
บางทีอ่ะ ก็ต้องแบบแหวกดูหน่อยแล้วก็เอื้อมเอียงตัวเข้าไปแล้วก็กระซิบหูก็ concept ก็คือกระซิบแล้วก็ปิดหูเหมือนกัน
อืม
เพราะว่านางอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อ่า
ของกลุ่ม นางเรามีความเชื่อว่าเขาตัวเล็กและเขาใกล้ตัว เขาใกล้ตัวมากถึงแม้ว่าเขาจะไม่โดดเด่น เขาอาจจะไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์แบบ
อ่า
แต่เรามีความเชื่อว่าเขาจะนำพา สารบางอย่างหรือพรบางอย่างที่เราขอเนี่ยไปได้ ไวกว่าคนอื่น
พอเขาอยู่ใกล้ตัว
ใช่เพราะเขาอยู่ใกล้ตัวถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้โดดเด่นแต่เขาก็คือ
เป็น
คนที่อยู่ใกล้ตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นบริวารที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดณที่นั้น
ใช่ ใช่ส่วนตัวก็คือไปขอมาใช่ปะก็ได้เหมือนกันก็คือแบบว่าช่วงนั้นนะก็จะเป็นช่วงที่แบบว่า
อื ม
<laughs> งานหนึ่งก็ตุ๊บๆๆอยู่
อ่า
แล้วก็แบบว่ายังไม่ fail
อืม
ก็ได้อีกงานหนึ่งมาเสริมทำให้แบบว่ารายได้ก็คือ cover กันหมายถึงว่า คือเราก็มีภาระเนาะ
อืมอืม
มันก็เข้ามาแบบว่า เติมเต็มภาระตรงนั้นทำให้เราไม่ได้เหนื่อยมากอะไรเงี้ยก็เลย
อื ม
รู้สึกว่า หนูตัวเนี้ยก็เลยอยากจะมาแชร์ให้แบบ มามูมาเล่าแบบแฟนๆดวงดีได้ฟังว่าเนี่ยบางทีเราถ้าสมมติว่าคือไม่ได้บัฟนะคือถ้าสมมติว่าคุณแบบสัตว์คุณโอเคที่จะแบบว่าหนูตัวเดิมอะที่เป็นหนูซูเปอร์สตาร์ตัวนั้นที่คุณแบบถ้าคุณเป็นสายที่แบบต่อรอคิวได้คุณเป็นสายที่แบ่บ
อืม อ่า อ่า ใช
ฉันจะต้องทำตาม pattern คือเราเห็นเราก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นแต่เราเห็นว่าแบบเขาก็จะมีแบบว่าเหมือน accessory มาแบบถวายมีพวงมาลัยมีแบบต่างๆมาให้ตัวซูเปอร์สตาร์
ค่ะ
ตัวนั้นก็เป็นทางเลือกของคุณถ้าคุณแบบรู้สึกว่าตัวนั้นก็คือคุณปังแต่อันเนี้ยเรามาแชร์ให้ฟังว่าเรามีตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่คนอาจจะมองข้ามมองไม่เห็นแต่เราอะ
เห็นนะ
เห็นและเราก็มีความเชื่อของเราว่าเขาจะนำพาสารและ คำขอพรต่างๆของเราเนี่ย ไปให้ท่านถึงแบบฝั่งฝันได้
อ่า
อันนี้ฝากไว้อีกนิดนึงก่อนจะปิดคลิปนะคะก็คือเวลาเราขอพรอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ไหนหรือว่าจะเป็นสายมูต่างๆนานาเราว่านะสิ่งสำคัญเลยคือขอให้อยู่ในบริบทของความเป็นจริง
อืม
คือขอให้อยู่ ในพื้นฐานของความเป็นจริงที่มันพอจะเป็นไปได้
อืม
หรือแบบมึงไม่ทำงานเลยอะแต่มึงบอกว่ามึงอยากจะแบบร่ำรวยมากอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
ในความเป็นจริงอะคือมึงงอมืองอตีนก็คือ
ใช
มันก็ไม่มี่ตังค์อยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือบางอย่างเราต้องทำเสริมอะ
อืม
เขาอาจจะเป็นที่พึ่งทางใจหรืออาจจะเป็นความบังเอิญ
อืม
หรืออาจจะเป็นพรที่ได้จากสิ่งนั้นจริงๆก็ได้ คือเราก็แล้วแต่ความศรัทธาความเชื่อแล้วก็ไม่งมงายประมาณนี้ค่ะมามูมาเล่าครั้งหน้าจะเป็นคลิปจะเป็นเรื่องราวของใครเดี๋ยวจะ
อืม ใคร ใครจะมานั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วอาจจะเป็นหมิวเองก็ได้อาจจะเป็นพี่นัตตี้เหมือนเดิมก็ได้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเซฟคลิปไว้ดูก็ได้นะคะจะได้รู้ว่าหนูตัวไหนเดี๋ยวขึ้นภาพให้ตลอดคลิป